โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมือง จังหวัดตาก มีนักเรียนจำนวน 839 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 103 คน ก่อตั้งเมื่อปี 2506 ได้เปิดทำการสอนวันที่ 18 พฤษภาคม 2507 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรามุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะในหลายมิติ ทางด้านวิชาการ และด้านทักษะอาชีพ ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนได้รับการฝึกทักษะพื้นฐานงานอาชีพ มีทักษะการดำรงชีวิต เป็นคนดี มีคุณธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ส่งเสริมงานอาชีพเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา มีกระบวนการการบริหารและการจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ยินดีต้อนรับ ดร.สลิงคาร ใจปันธา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จเยี่ยมโรงเรียน เพื่อติดตามนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์ และทรงให้กำลังใจคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 ครั้ง ตั้งแต่พุทธศักราช 2534 ถึง 2564 โรงเรียนได้น้อมนำคำข้อเสนอแนะมาพัฒนาอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2546 โรงเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2559 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันชกมวยไทย มวยสากลสมัครเล่น ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค 5 ครั้งที่ 40 ลำปางเกม โรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียน Eco School ระดับต้น ปี 2565 ถึง 2568 โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดการเดินสวนสนามยุวกาชาด ประจำปี 2568 103 ปี ร่วมใจสร้างสรรค์ยุวกาชาดไทย เป็นตัวแทนจังหวัดตาก เข้าแข่งขันในระดับประเทศ ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ซึ่งผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โครงการประกวดคลิปวิดีโอในหัวข้อ ราชประชาวิชาชีวิต โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทโรงเรียนหญิง การแข่งขันรักบี้ฟุตบอล 7 คน ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ภาคเหนือ ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปี 2567 รางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อสร้างสรรค์สเกาต์นิวเจน ปี 2 ประจำปี 2567 รางวัลชมเชยเกษตรกรดีเด่น สาขายุวเกษตรกร ระดับจังหวัด ปี 2567 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนประจำ เป็นโรงเรียนที่รับนักเรียนขาดโอกาสทางการศึกษา นักเรียนในเขตพื้นที่บริการประจำจังหวัดตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร การรับสมัครนักเรียนมี 3 รูปแบบ คือการรับสมัครแบบเชิงรุก โดยครูไปรับสมัครนักเรียนโดยตรงถึงที่บ้าน ที่มีความยากลำบาก ยากจนมาก และขาดโอกาสในการสมัครเรียน การรับสมัครในโรงเรียนสำหรับนักเรียนด้อยโอกาส 10 ประเภท การรับสมัครนักเรียนตามโควต้าต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้โอกาสได้รับการศึกษาที่สมบูรณ์ โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียน ประกอบด้วย การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการการเรียนรู้สูงสุด โดยครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติจริง การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า ฝึกกระบวนการทำงานอย่างมีขั้นตอน การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้สืบค้น สืบเสาะ สำรวจ ตรวจสอบ และค้นคว้าด้วยวิธีการต่างๆ จนเกิดความเข้าใจ และการจัดการเรียนรู้แบบทดลอง เป็นการสอนที่ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ หรือทำการทดลอง ค้นหาความรู้ด้วยตนเอง ทำให้เกิดประสบการณ์ตรง ตลอดจนการเตรียมความพร้อมในการสอนพิซซ่า โดยการติวข้อสอบ การจัดตารางสอนเสริม ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และสมรรถนะในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจินตคณิตเพื่อมุ่งการเรียนที่ช่วยกระตุ้นสมอง และทำให้ผู้เรียนมีสมาธิมากขึ้น เนื่องจากได้ใช้เวลาจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในเวลาที่นานขึ้นกว่าปกติ เมื่อสมองได้รับการกระตุ้นอยู่เสมอ ก็จะช่วยให้สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำทฤษฎีบันได 9 ขั้น บูรณาการการจัดการเรียนการสอน ด้วยโคกหนองนาโมเดล เป็นแนวทางในการส่งเสริมผู้เรียนได้ปฏิบัติตามลำดับขั้น เพื่อเดินตามไปทีละขั้น ค่อยๆก้าวไปแบบยั่งยืน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรม ความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้สามารถไปประกอบอาชีพ ดูแลครอบครัวและตนเองได้อย่างมีความสุข ในเวลาปิดภาคเรียนในระหว่างเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมของทุกปี นักเรียนได้ฝึกอาชีพ มีงานทำในช่วงปิดภาคเรียน สถานประกอบการในที่ต่างๆ ตามมาตรฐานที่มีรายได้ เมื่อเปิดภาคเรียน โรงเรียนมีการส่งต่ออาชีพเรียนในระดับ ปวช และ ปวส ด้านเครื่องประดับอัญมณี ด้านธุรกิจเป็นจำนวนมาก หลากหลายสถานที่ที่จัดประกวด ใช้งานศิลปหัตถกรรม เป็นต้น จากการดำเนินงานการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สามารถสรุปผลการร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ซอฟต์พาวเวอร์ ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจำนวน 5 รายการ เหรียญทองจำนวน 18 รายการ เหรียญเงินจำนวน 2 รายการ รวมทั้งหมด 25 รายการ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก จึงเกิดผลสำเร็จในการพัฒนาสร้างสรรค์ในการศึกษาสงเคราะห์สำหรับเด็กด้อยโอกาส ซึ่งผลสำเร็จที่ผ่านมาได้เกิดขึ้นกับนักเรียนโดยตรง นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีความสุข มีทักษะในการประกอบอาชีพ วันเวลาที่ผ่านไปเด็กนักเรียนได้ก้าวเป็นผู้ใหญ่ ได้รับโอกาสและความหวัง เด็กนักเรียนในจำนวนมากมาย เป็นความงดงาม ความสำเร็จของพวกเขาที่ได้ก้าวออกไปสู่สังคม ออกจากครอบครัวใหญ่แสนอบอุ่น และเต็มเปี่ยมด้วยความรักความสามัคคี ความรักของครูที่มีต่อศิษย์นักเรียนได้เติบโตขึ้น จึงได้สร้างพัฒนาตนเอง ครอบครัวและชุมชนให้ดีขึ้น มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นแหล่งพัฒนาประเทศชาติสืบไป